สวัสดีทุกคน ผมคือเบคอนนะครับ ในวันนี้ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเน่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เน่ตามไปนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยให้ผมเดานะครับน่าจะเป็นเกมที่กวนนะครับผมเป็นเกม troll นะ เพราะว่าตอนกดโหมด easy ผมโดน brick roll แล้วครับผม แต่ช่างมันเถอะไปเล่นเลยดีกว่านะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคอผมไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ช่างมันเถอะไปเล่นกันเลย อันดับแรกศึกษาปุ่มเอ้ย เออถูกแล้ว ศึกษาปุ่มอ่าอันนี้อะไร X X ไม่รู้ Y เอา Y ก็ไม่รู้ B คือยองอ่ะ A กระโดด โอเค แล้ว E เนี่ย E เฮ้ย โอ้ โห อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เปลี่ยนอาวุธได้นะ E คือเปลี่ยนอาวุธนะครับนะเฮ้ย โอ้ ปิ้ว อุ้ย เจ๋เออเออเปลี่ยนเป็นมือ อ่ะ Q อ่ะ Q Q นี่คือ Q อ๋อ คือก็เหมือน E แหละ เริ่มเลยดีกว่านะครับทุกคน อันดับแรก อันนี้กระโดดข้าม เอ้า เออ ไม่เป็นไรไม่ไม่เออ เราดีทรายเอานิ้วนี้ อ่า มานี่ ต้องกระโดดข้ามนะครับ เอ้ยเอาใหม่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 วันหนึ่ง อ๋อ double jump ได้ ไม่บอก แล้วก็โง่นานเนอะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรระดับผมแล้ว หัวร้อนยากข้างหน้าอุ้ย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 เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ จะหลบยังไงอ่ะเอ๊ะ ถามหน่อย จะหลบยังไง And I wonder if you know what it mean what it mean อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ไม่ อันนี้แหละ อันตราย เอาไงไม่ยอมท้อหรอกนะ เรื่องแค่นี้ ใครไปโยโทเหรอ อ่านี่แหละ รอ มา ตาย จะหลบยังไงอ่ะฮะ จะหลบยังไง ถ้า จะหลบยังไงอ่ะฮะ ตอบผมหน่อย เอ้ยทุกคน ไอ้กูตัวนี้มันจะเอามาขายได้ยังไงวะ เฮ้ย โอ้ย บ้าน่ะ บ้า ก็ได้ บ้าก็ได้ ข้าตายจุดนี้มาหลายรอบแล้วนะเมื่อไรข้าจะผ่านด่านนี้สักทีฮะไอ้สมชาย เยอะเลยดู เยอะเลย เก้า เยอะเลยดู เยอะเลยดู ไอ้นี่คืออะไรอ่ะโอ้ภาษาจีนมาเลย ชิปล็อกอ่ะเอ้ย ชิปล็อกเฮ้ยดูชิปล็อกโอ้ โอ้ ชิปล็อก เฮ้ยอยากได้ชิปล็อกกับพี่อยากได้พี่ขอหน่อยครับขอหน่อยพี่เอ๊ะขอหน่อยครับขอหน่อยครับขอหน่อยครับพี่ขอหน่อยครับขอหน่อยครับเนี่ยขอหน่อยครับ ขอเจ้าหน่อยพี่ เร็วเฮ้ยขอชิปล็อกเฮ้ยพี่ขอขอชิปล็อกหน่อยพี่เออผมคงอยากได้ชิปล็อกอ่ะมันช่วยผมได้เยอะขึ้นแน่นอนพี่อยากได้ชิปล็อก มันต้องใช้กุญแจปลดล็อกนะครับทุกคนนะซึ่งกุญแจอยู่ไหน เออหาไม่เจอเหมือนกันนะเอออยู่นี่หรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่า เออไม่อยู่ แล้วมันอยู่ไหน เออผมคิดว่ากุญแจน่าอยู่ตามอุปสรรคข้างหน้าเรานะซึ่งด่านหนึ่งผมยังไม่รอดเลย มาผมยังไม่ยอมแพ้เฮ้ย นะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้ว ว้าวว้าวว้าว ผมไม่รู้ว่าจะผ่านยังไงอ่ะ หนาที่สุดเลยคุณตาระไนนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวรอดจากด่าน ดาวเทียมนั้นได้ไงอะครับทุกคน สำหรับใครที่รู้วิธีผ่านด่านดาวเทียมนั่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับทุกคนนะ เพราะว่าผมเล่นเกมโง่นะครับ ถึงฉันจะโง่แค่ไหนแต่จิตใจฉันนะไม่ย่อท้อหรอกนะ มา มาว้าเฮ้ยโทรศัพท์ผมแหลกอ่ะ โทรศัพท์ผมแหลกอ่ะทุกคนผมไม่สามารถเล่นได้ โทรศัพท์ผมแหลกนะครับทุกคนเลยเล่นลำบากเลย ไอ show the speed ดูขับเป็นเพสขับเพ ฉันข้าฉันให้ข้าวลงสู้ทุกคนครับอยากรู้ไหมครับว่าการที่จะผ่านด่านนี้ได้เราทำยังไง นั่นคือการร้องเพลงไงครับทุกคน มาผมจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับดูที่ว่าผมจะ เฮ้ยพอ restart เกมใหม่เริ่มไม่ lag แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ เริ่มกลับมา lag แล้วครับ อืออือ อืออือ อือ ว้าย ใช่นะ บูสกิบดีดมดมดมจ้า เฮ้ยมันไม่ได้ผลแล้วครับทุกคนแต่ไม่เป็นไร ผมมีเพลงหนึ่งที่ผมคิดว่า ผมผ่านแน่นอนครับผมร้องเพลงนี้ สองอย่างแพทเฟสอย่างบอยเธอบ่รักเธอกับฉันรักบอยเฮ้ยโซอย่างเพชรเฟสอย่างบอยเธอบ่รัก โอ้ย โอ้ yes yes ว้าว บอย ว้าว โอ้ทุกคนว้าว yeah ในสุดผมก็ผ่านนะครับทุกคนอุ้ย โอ้โห อุ้ย อ้า โตกินหมูโตกินหมูโตกินหมู God is good God is great God is good Oh, oh.